ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไปสร้างพวกคอนโดใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาที่ดินมันแพงมากครับอาจจะไม่ค่อยคุ้มที่ไปสร้างอาคารพาณิชย์นะครับถึงว่าโครงการนี้ถือว่าพิเศษว่าใกล้มากๆเลยนะครับติดกับสถานี BTS สะดวกมากสำหรับพนักงานนะครับ เช่นการเธอ drop off จะขับรถมาก็ส่งตรงข้างหน้าได้นะครับ และนี่ก็เป็นพื้นที่ตรงข้างหน้าอยู่ชั้นเมนนะครับ อย่างที่เล่าเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยเป็นพนักงานอยู่ที่ตึกอาคารนี้อยู่แล้ว ก็แค่มาผ่านตรงระบบ turnstile แตะบัตรเสร็จปุ๊บก็จะบอกเลยว่าคุณต้องไปลิฟต์ชั้นไหน ไม่ต้องกดปุ่มเลยว่า เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าท่านอยู่ที่ชั้น 24 ลิฟต์ก็จะบอกให้เลยว่าคุณไปลิฟต์ตัว E ลิฟต์ตัว E ก็พาไปชั้น 24 ได้เลย นะครับ แล้วก็ข้างบนก็มีห้องประชุมประมาณ 450 ตารางเมตรนะครับพอดีทางในกลุ่มก็มีประสบการณ์ในการทำประชุมห้องประชุมอยู่แล้วครับทำมาเยอะแล้วนะครับที่ไบเทคนะครับก็อยากจะมาสร้าง ห้องประชุมที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับผู้เช่าเนี่ยสมมติเช่าไป 500 ตารางเมตรเนี่ยจะมาสร้างห้องประชุมที่ใหญ่โต เพราะว่าอาจจะเดือนละใช้ได้แค่ประมาณ 3 ครั้งอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะครับ ก็อาจจะคุ้มที่มาใช้ห้องประชุมส่วนกลางมากกว่านะครับ ส่วนของเรื่อง floor plate ที่แจ้งเบื้องต้นนะครับ ว่าทำไมถึง efficiency ถึงสูงมากนะครับ นี่ครับที่เป็นจุดสำคัญคือระยะระหว่างตัวแกนถึงตรงเปลือกเนี่ยต้องมากกว่า 10 เมตร นะครับ ทั้งหมดเนี่ย จัดสรรปลูกออฟฟิศได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวมาโชว์รูปภาพนี้ให้ดูว่าถ้าเผื่อเนี่ย เช่าทั้งชั้นเนี่ยสมมตินะครับประมาณ 1,800 เนี่ยจะจุได้ประมาณ 306 คน นะก็ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับเป็นผู้เช่าที่แบบว่าโอเคต้องการมาสร้างออฟฟิศตรงนี้เนี่ยคุ้มมาก ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยที่ต่างประเทศเขาจะมองว่าเป็น ตัวเลขว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหารด้วยจำนวนคนเนี่ย เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยเราจุได้306 คน สัดส่วนเท่ากับ 6.4 ตารางเมตรต่อ 1 คน นะครับถือว่าตัวเลขที่ดีมาก ถ้าเกิดตัวเลขยิ่งสูงเนี่ยยิ่งมองว่ายังจับใช้พื้นที่ไม่ค่อยคุ้ม นะครับ ถ้าเกิดเป็นสำนักงานเก่าหน่อยอาจจะเป็นอยู่ประมาณ 10 12 14 นะครับ ถ้าเกิดเป็นประเทศที่พื้นที่จะแพงมาก เช่นฮ่องกงหรือญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาต้องเน้นตัวเลขต่ำๆหน่อย เพราะว่ามันราคามันแพงมากนะครับ แล้วก็ชั้น 45 ก็จะมีห้องประชุมนะครับ จะออกแบบเป็นคอนเซ็ปต์ที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นสะพานกระจกยื่นออกไปข้างนอกด้วยนะครับ จะตั้งชื่อว่าเป็น Glass Peninsula นะครับ ถ้าเผื่อท่านไม่กลัวความสูง เดี๋ยวเวลาเปิดโครงการแล้วเดี๋ยวเชิญมาลองเดินตรงสะพานนี้แล้วกันนะครับ ก็ ตรงนี้ตรงขอบนี้ก็สูงประมาณ 175 เมตรนะครับ ก็ นะครับ ในโครงการนี้เรามีระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ ทำให้นักธุรกิจหลายคนเนี่ยกังวลมากนะครับสำหรับโครงการนี้ก็เหมือนกัน นะครับเราก็มีการออกแบบตั้งใจตั้งแต่เบื้องต้นเลยให้มีระบบป้องกันน้ำท่วม ออกแบบเผื่อสำหรับน้ำท่วมเนี่ยที่ไม่ให้เกินเนี่ย 2.5 เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับซึ่งเป็นระบบที่ถือว่าสูงมาก นะครับคือ เอาจริงๆเนี่ยเวลาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครเนี่ยคือซึ่งที่ผมหวังไม่เกิดขึ้นนะครับคือตึกสำนักงานออฟฟิศเนี่ยคือต้องปิดอยู่แล้ว แต่คือเรามองบอกว่าเวลาน้ำมันลงไปแล้วเนี่ย นี่อาจจะเป็นโครงการแรกๆที่เปิดมาทำงานได้เพราะว่าข้างในไม่มีอะไรเสียหายนะครับน้ำไม่ได้ท่วมเข้าไปชั้นใต้ดินหรือล็อบบี้ไม่ได้มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับพื้นที่นี้เป็นรูปภาพที่โชว์ดูว่าแถวนี้เนี่ยมีร้านอาหารเยอะมากมายนะครับแถวอโศกพร้อมพงษ์ทองหล่อเนี่ยแถวในซอกซอยเนี่ยมีร้านอาหารเยอะมาก นะครับแล้วก็เป็นแหล่ง ของพวก expat นะครับที่มาอยู่แถวนี้นะครับก็เป็น location ที่ บริษัทญี่ปุ่นหรือบริษัทต่างชาติเนี่ยชอบพอสมควรนะครับ สำหรับความ คืบหน้าของโครงการนะครับก็นี่เป็นรูปภาพที่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนดาดฟ้านะครับก็อยู่ที่ชั้นประมาณ 35 แล้วนะครับส่วนของสำนักงานออฟฟิศก็ยังเหลืออีก 10 ชั้นนะครับที่จะต้องสร้างให้เสร็จนะครับ ภายในปลายปีนี้นะครับนี่ก็เป็นรูปภาพอีกมุมหนึ่ง นะครับก็เสร็จมาตอนนี้ประมาณ 72% แล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพ mock-up room นะครับ อยู่ที่ชั้น 16 นะครับเดี๋ยวประมาณเดือนเมษาเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้สื่อมวลชนเดี๋ยวเข้ามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้เห็นว่าตึกออฟฟิศนี้ที่เป็นเกรด A เนี่ยต้องเป็นรูปภาพหน้าตายังไงนะครับ เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราประสบความสำเร็จจากโครงการของ UPC 2 นะครับแล้วก็ ที่ไบเทคนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่สร้างตึกสำนักงานออฟฟิศอยู่ในใจกลางเมืองนะครับจุดเด่นนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับจุดเด่นคือว่ามันเป็นโครงการที่เป็น mixed use นะครับคือไม่ใช่เป็นส่วนของสำนักงานออฟฟิศอย่างเดียวมีส่วนของ retail มาผสมอยู่ด้วยนะครับซึ่งที่เดี๋ยวนี้เนี่ยตึกสำนักงานที่ดีคือพวก Gen Y เขาจะชอบว่ามีที่กินข้าวมีที่ซื้อของอะไรบ้างนะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นทำงาน 100% นะครับมันต้องมีส่วนของ work life balance เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับซึ่งที่โครงการนี้เนี่ยก็ 200,000 ตารางเมตรเนี่ยมีครบทุกอย่างครับจะมาทำงานวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพวกพนักงานคงไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ามีกิจกรรมทำอะไรเยอะมากมายครับการออกแบบของโครงการนี้นะครับเราเน้นเรื่องการใช้วัสดุมากกว่านะครับก็เราเน้นเรื่องการใช้กระจกของ reflective แล้วก็เป็นกระจกของ low E นะครับก็ แล้วก็ส่วนของบนยอดตึกเนี่ยจะเป็นดูเหมือนเป็น crown jewel ครับนี่เป็นจุดของจุดเด่นของโครงการนี้นะครับสำหรับการเดินทางครับก็สะดวกมากครับเพราะว่ามันติดกับสถานี BTS พร้อมพงษ์เลยนะครับแล้วเชิงของการถ้าเปิดจะมาทำงานขับรถมาก็สะดวกมากครับเข้าตรงสุขุมวิทก็ได้หรือจะทะลุซอย 35 ก็ได้ครับกลุ่มเป้าหมายหลักๆครับก็เป็นบริษัทพวก NMC ครับพวก multinational company ครับ ที่มาก่อตั้งในประเทศไทยแล้วหรืออยากจะมาก่อตั้งในอนาคตนะครับเพราะว่าตึกออฟฟิศมันเป็น standard ดีมากนะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกฮ่องกงหรือญี่ปุ่นเนี่ยคือเราเทียบเท่าได้เลยนะครับซึ่งที่มันน่าสนใจมากสำหรับบริษัทต่างชาติแล้วก็กลุ่มบริษัทไทยก็ยังต้อนรับอยู่ครับอยากให้เข้ามาอยู่กับเราด้วยครับก็ปีที่แล้วก็ ตลาดก็มีการขึ้นประมาณ 10-12% นะครับก็สำหรับปีนี้ก็คาดหวังว่าน่าจะขึ้นอยู่เพราะว่า ตึกออฟฟิศที่สร้างเสร็จปีนี้เนี่ยมันน้อยมากยิ่งเป็นตึกเกรด A เนี่ยถ้าจะเป็นตึกเดียวครับที่อยู่ใน CBD ที่เสร็จปีนี้นะครับก็เราก็คิดว่าตลาดน่าจะอยู่ในส่วนของขาขึ้นนะครับในการแข่งขันนะครับก็จริงออฟฟิศเกรด A มีไหมก็มีนะครับก็มีสักประมาณ ตึกใหม่ๆที่เพิ่งสร้างเสร็จประมาณ 2-3 ตึกนะครับแต่ถามบอกว่าสำหรับตำแหน่งของ location แถวนี้เนี่ยมีคู่แข่งเยอะไหมก็ไม่ได้มีเยอะมากมายครับ ยิ่งสำหรับโครงการที่ติดสถานี BTS จริงๆเนี่ยยิ่งมีไม่เยอะครับ คือค่าเช่าของเราเนี่ยอยู่ระหว่าง 800 ถึง 875 บาทต่อตารางเมตรนะครับต่อเดือนนะครับสำหรับเกรด A เนี่ยเฉลี่ยออกมาอยู่ระหว่างประมาณ 700 ถึง 800 เราก็อาจจะสูงขึ้นมานิดนึงหน่อยเพราะถือว่าเป็นตึกใหม่นะครับคงดีขึ้นเยอะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตึกสำนักงานออฟฟิศในกรุงเทพเนี่ยคือคุณภาพมันดีมากเวลาเปรียบเทียบกับแถวเวียดนามหรือมาเลเซียนะครับคือเราการแข่งขันของเราเนี่ยถือว่าดีกว่าเยอะเลยบางทีแต่ถามบอกว่าเรื่องค่าเช่าเนี่ยเราถูกกว่าเขาเยอะไหมถูกกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับบริษัทต่างชาติเนี่ยก็น่าจะสนใจมาลงทุนแถวนี้มากขึ้นเพราะว่าสำหรับสิ่งที่มา ต้องจ่ายเนี่ยกับสิ่งที่ได้เนี่ยมันคุ้มกว่าเยอะนะครับครับซึ่งโครงการนี้ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ตอนปี 2011 นะครับก็เราจะเสร็จตอนปลายปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดต้อนรับบริการให้กับลูกค้าตอนปลายปีนี้เลยครับครับก็หวังว่าเป็นโครงการอะไรที่ ชาวสุขุมวิทคงภูมิใจครับเพราะว่าเราก็ได้มี ใส่ใจเรื่องรายละเอียดเยอะมากนะครับก็หวังว่าสร้างอะไรเป็นสิ่งที่คนสุขุมวิทและคนกรุงเทพคงภูมิใจมากครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิ แต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 0815404906 0818436173
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ช่วงเยี่ยมชมโครงการ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงเยี่ยมชมโครงการนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการศุภาลัยคิวรัชโยธินพหลโยธิน 34 ของค่ายศุภาลัยจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ ส่วนตัวโครงการนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหน ผู้ที่ทำให้เรารู้จักตัวโครงการนี้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือคุณไตรเตชะตั้งปฏิธรรมรองกรรมการผู้จัดการนั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าคุณเตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พูดถึงรายละเอียดของตัวโครงการนี้ค่ะคุณเต
ครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่มี 5 อาคารนะครับ เป็นอาคาร
ค่ะ
low rise 8 ชั้นนะครับ 5 อาคาร
อือฮึ
แล้วก็ยูนิตรวม 888 ยูนิตนะครับ
ค่ะ แล้วเราวางคอนเซปต์และการออกแบบไว้ไงบ้างคะโครงการนี้
ครับ คอนเซปต์หลักเนี่ยเราเป็นสีตัวโทนโครงการเนี่ยเป็นสีเบจนะครับ แล้วก็มีเอาลายเส้นของดอกไม้ดอกเดซี่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ลายเส้นเรขาคณิตเข้ามาใช้นะครับ ก็เป็นรูปทรงทันสมัยโมเดิร์นครับ
อือฮึตรงนี้จะสร้างความจุดเด่นหรือจุดต่างไงบ้างอะคะ
ผมว่าฟังก์ชันห้องแล้วก็การประหยัดพลังงานนะครับ
อือฮึ
จริงๆโครงการนี้เนี่ยปกติศุภาลัยจะเป็นบริษัทที่เน้นด้านบ้านประหยัดพลังงานอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเราทำอาคารประหยัดพลังงานด้วยนะครับ
อือฮึ อือฮึค่ะ
อย่างโครงการนี้เนี่ยเราใช้ทั้งกระจกเขียวตัดแสงนะครับ ไฟข้างในเป็น LED ทั้งหมดเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ จริงๆค่าใช้จ่ายของบริษัทมากกว่า แต่เราต้องการให้ลูกค้าประหยัดเงินในอนาคตนะครับ
อือฮึ
ก็หลายส่วน
อืม
เครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ประหยัดพลังงานเช่นกัน
อือฮึคือเน้นการประหยัดพลังงาน
ครับ แน่นอนครับ
ค่ะแล้วที่นี่มีกี่รูปแบบยังไงบ้างอะคะคุณเต
จริงๆ หลักๆ มี 2 ห้อง 2 รูปแบบนะครับคือสตูดิโอนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 33 ตารางเมตร แล้วก็มี 1 ห้องนอนนะครับ ประมาณ 40 ตารางเมตรครับ
อือฮึอย่างรูปแบบที่จะพาวันนี้ก็คืออันนี้40ใช่ไหมคะห้องนี้
ครับตัวนี้เป็น Executive Suite นะครับ เป็น
อือฮึ
1 ห้องนอน 40 ตารางเมตรโดยประมาณครับ
อือฮึเดี๋ยวเราถามนิดนึงแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะเราให้อะไรกับลูกบ้านบ้าง
อ๋อครับ แน่นอนครับ เรามีครบครันนะครับทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะครับ ระบบ Finger Scan นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนตัวฟิตเนสครับ
อือฮึ ถ้าเทียบกับราคาที่นี่เราเริ่มต้นยังไงแล้วก็ถ้าเทียบกับคู่แข่ง
ครับ จริงๆ ต้องเรียนว่าคู่แข่งละแวกใกล้เคียงนะครับ
อือฮึ
คือละแวกตั้งแต่ลาดพร้าวมาถึงแยกเกษตรเนี่ย
ค่ะ